สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูณัชชารัตน์หมอกสมานอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1เราไปดูค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกนะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนไม่เกิน10นะคะ ไม่เกิน10นะลูกนะเรามาดูค่ะรูปภาพนะ มีลูกโป่ง7ลูก มีลูกโป่ง7ลูก นักเรียนสังเกตลูกโป่งนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง เรามาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ7ได้ดังนี้ค่ะ 7 นักเรียนเห็นสีชมพูไหมลูกในวงกลมสีชมพู 7 ก็คือจำนวนลูกโป่งทั้งหมดนะ ส่วน3ก็คือ ลูกโป่งสีอะไรคะ ลองดูซิ ลูกโป่งสีฟ้านะ ส่วน เลข4ก็คือลูกโป่งสีเขียว เมื่อเราเอาส่วนย่อย3บวก4มารวมกันก็จะเท่ากับส่วนรวม7นั่นเอง ก็รวมมีลูกโป่ง7ลูกนะคะ มาดูค่ะ มีลูกโป่ง7ลูก เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ7ได้ดังนี้ เมื่อตะกี้ที่ครูสอนไปใช่ไหมคะมาดู ได้ส่วนรวมคือ7ส่วนย่อยคือ3กับ4นะคะ คราวนี้เรามาดูจำนวนแต่ละจำนวนแสดงปริมาณอะไรบ้าง เรามาดูค่ะจำนวน3แสดงลูกโป่งสีฟ้า จำนวน4แสดงลูกโป่งสีเขียว จำนวน7แสดงจำนวนลูกโป่งทั้งหมดนะ คราวนี้มาดูค่ะ นักเรียนสังเกตชั้นหนังสือนะลูกนะ ชั้นหนังสือจะมีทั้งหมด2ชั้นนะคะ แต่เรามาดู ข้อความที่เขาให้มานะ เขาบอกว่าชั้นบน นักเรียนก็ดูชั้นบนนะลูกนะ ชั้นบน ชั้นบนมีหนังสือ5เล่ม หนูดูซิ มีหนังสือ5เล่มจริงไหม จริง มาดูเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ ดังนี้ค่ะ ส่วนรวมสีเขียวคือ5เพราะว่าชั้นบนมีหนังสือ5เล่มนะคะ ส่วนย่อย ก็คือ3เห็นไหมคะ หนังสือเขาจะแยกเป็น2อันใช่ไหมมี3กับ2เล่ม เพราะฉะนั้นเมื่อเอาส่วนย่อย3กับ2มาบวกกันก็จะเท่ากับ5ก็คือชั้นบนมีหนังสือ5เล่มนะคะ มาดูค่ะ ให้นักเรียนดูจำนวนแต่ละจำนวน แสดงปริมาณอะไร เรามาดูนะคะจำนวน 3 แสดงหนังสือทางซ้ายมือเห็นไหมคะทางซ้ายมือที่ครูบอกว่ามันจะมีหนังสืออยู่2ฝั่งใช่ไหม จำนวน 3 แสดงหนังสือ ซ้ายมือจำนวน 2 แสดงหนังสือขวามือเห็นไหมคะแล้วจำนวน 5 ล่ะจำนวน 5 ก็คือแสดงจำนวนหนังสือทั้งหมดนะ ต่อไปค่ะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะส่วนย่อยส่วนรวมเขียนได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ3บวก2เท่ากับ5เราเอาส่วนย่อยทั้ง2จำนวนมาบวกกันแล้วก็เท่ากับส่วนรวมใช่ไหมคะก็คือ3บวก2เท่ากับ5หรือ2บวก3เท่ากับ5นะคะอันนี้เป็นการสลับใช่ไหมคะสลับที่เนาะของจำนวนที่บวกนะคะแต่ว่าผลลัพธ์คำตอบของมันก็คือ5เหมือนเดิมนะคะ มาดูต่อค่ะอันนี้ดูชั้นหนังสือเหมือนเดิมนะแต่ข้อความของเขาเปลี่ยนไปค่ะ เขาบอกว่าชั้นล่างให้นักเรียนดูชั้นล่างนะคะชั้นล่างมีหนังสือ3เล่มนะคะเรามาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะก็คือ3แล้วก็3แล้วก็0ค่ะเพราะว่า หนังสือทางซ้ายมี3หนังสือทางขวา ไม่มีใช่ไหมคะก็คือ0นะเมื่อเอา3ส่วนย่อย3บวกส่วนย่อย0มาบวกกัน3บวก0ก็ได้เท่ากับ3ก็คือส่วนรวมนะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะจำนวนแต่ละจำนวนแสดงปริมาณอะไรบ้าง มาดูจำนวน3แสดงหนังสือทางซ้ายมือเห็นไหมคะมีอยู่ฝั่งเดียวเนาะทางซ้ายมือจำนวน0แสดงหนังสือทางขวามือคือทางขวามือไม่มีหนังสือเลยก็คือ0ต่อไปค่ะจำนวน3แสดงจำนวนหนังสือทั้งหมดนะคะ3อันนี้คือส่วนรวมนะลูกนะส่วนรวมจำนวน3อันนี้แสดงจำนวนหนังสือทั้งหมดค่ะ แล้วเราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะก็คือ3บวก0เท่ากับ3หรือ0บวก3ก็เท่ากับ3นะคะเห็นไหมคะตัวเลขการบวกเขาจะสลับตัวเลขกันใช่ไหมแต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังเท่าเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ ตู้หนังสือ อันนี้เป็นตู้แล้วนะ แสดงว่ารวมทั้ง อะไร รวมทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหมคะ ตู้หนังสือมีหนังสือ8เล่ม เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนรวมจะต้องเป็นเลขอะไรคะ เลข8นะ ส่วนย่อยเป็นเลข5นักเรียนลองดูซิส่วนย่อยอันนี้เลข5น่าจะมาจากหนังสือชั้น บนใช่ไหมคะ ส่วนเลข3มาจากหนังสือชั้นล่างจริงหรือไม่จริงไปดูค่ะ จำนวนแต่ละจำนวนแสดงปริมาณอะไรบ้าง นะคะ ดูค่ะจำนวน5แสดงหนังสือชั้นบนจริงไหมคะ ถูกต้องค่ะหนังสือชั้นบนมีอยู่5เล่ม ต่อไปค่ะจำนวน3แสดง หนังสือชั้นล่างเห็นไหมคะหนังสือชั้นล่างมีอยู่3เล่มส่วนจำนวน8ก็แสดงจำนวนหนังสือทั้งหมดนั่นเอง คราวนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะได้5บวก3เท่ากับ8หรือ3บวก5ก็เท่ากับ8นะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะ เรามาดู ตู้หนังสือเหมือนเดิมนะลูกนะมาดูที่ตู้หนังสือนะจะมี2ชั้นเนาะ แล้วก็ชั้นบนชั้นล่างดูให้ดีนะมาดู ตัวหนังสือหรือบทความที่เขาให้มาข้อความที่เขาให้มาตู้หนังสือชั้นบนมีหนังสือ3เล่ม ชั้นล่างมีหนังสือ7เล่มจริงไหมนักเรียนลองนับดูซิ มีหนังสือทั้งหมด10เล่มจริงหรือเปล่าคราวนี้เรามาดูการเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้10ก็คือ จำนวนหนังสือทั้งหมดใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูส่วนย่อยค่ะส่วนย่อยอันบนคือ3 อันนี้ก็คือหนังสืออยู่ชั้นบน3เล่มส่วน7อันนี้ก็คือหนังสือชั้นล่างเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก เราก็จะได้3บวก7เท่ากับ10หรือ7บวก3ก็เท่ากับ10เห็นไหมคะ จำนวนที่เรามาบวกกันเขาสลับตำแหน่งกันแต่ผลลัพธ์หรือคำตอบก็ได้10เท่าเดิมใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูค่ะอันนี้เป็นรูปกระต่ายนะ มีกระต่ายสีขาว4ตัว กระต่ายสีน้ำตาล2ตัว รวมมีกระต่าย6ตัว เรามาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ วงกลมอันใหญ่เลข6อันนี้ก็คือ รวมมีกระต่าย6ตัวใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนรวมต่อไปดูส่วนย่อยค่ะ ส่วนย่อย4 4อันนี้ก็คือกระต่ายสีขาว4ตัว ส่วนย่อย2อันนี้ก็คือกระต่ายสีน้ำตาล2ตัวนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เราเขียนได้4บวก2เท่ากับ6หรือ2บวก4ก็เท่ากับ6นะคะ จำนวนผลบวกเท่ากันนะ เราแค่สลับที่ใช่ไหม ตัวเลขสลับกันนะคะ ส่วนย่อยสลับตำแหน่งกันเฉยๆ ต่อไปฝึกคิดลองทำ อันนี้ค่ะ คุณครูจะมีแบบส่วนย่อยส่วนรวมมาให้หนูนะคะ9คือส่วนรวม4กับ5คือส่วนย่อย เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เอาส่วนย่อยมาบวกกัน แล้วก็ได้ส่วนรวมใช่ไหมคะ ก็คือ4บวก5ก็เท่ากับ9หรือ5บวก4ก็เท่ากับ9นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ มีส่วนย่อยส่วนรวมมาให้ ส่วนรวมของเราคือ4ส่วนย่อยมี4กับ0เพราะฉะนั้นเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือเอาส่วนย่อยมาบวกกันใช่ไหมคะ ก็คือเอา4บวก0เท่ากับ4หรือ0บวก4ก็เท่ากับ4นะคะ สรุปค่ะ ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวม สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกที่สอดคล้องกันได้ เช่น 10ส่วนรวมคือ 10 ส่วนย่อยคือ 3 กับ 7 นะคะ แล้วเราก็เอาส่วนย่อย 3 มาบวก 7 ก็จะเท่ากับส่วนรวมคือ 10 นะคะ คราวนี้เรามาดูใบงานค่ะ ใบงาน ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกเดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวอย่างดู1ข้อนะคะ ข้อ1นะ มีกระต่ายนักเรียนดูกระต่ายกระต่ายสีขาวกับกระต่ายสี ส้มนะคะ ให้นักเรียนทำส่วนย่อยส่วนรวมก่อนเห็นไหมคะ วงกลมส่วนย่อยส่วนรวมอันนี้นะ เขาให้ส่วนย่อยหนูมาคือ4กับ3เพราะฉะนั้นหนูเอาส่วนย่อยมาบวกกันนะ เอา4บวก3เท่ากับเท่าไหร่ลูก4บวก3เท่ากับ7นะนักเรียนดูซิกระต่ายมี7ตัวจริงไหม จริงนะคะ คราวนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ4บวกอะไรคะ ส่วนย่อยอีก1ตัวก็คือ4บวก3เท่ากับส่วนรวมคือ7นั่นเองเนาะไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ อันนี้เขามีส่วนย่อย ส่วนรวมมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ ข้อที่1นะคะ มาดู ตัวอย่างนะ ส่วนย่อยเขาให้มาคือ0กับ7ใช่ไหมคะ ส่วนรวมคือ7เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ส่วนย่อยอันที่1คือ0ส่วนย่อยอีก1อันคือ7เมื่อเอา0บวก7แล้วก็ต้องเท่ากับ7นะคะ เพราะ0ไม่มีค่าใช่ไหม เมื่อ0ไม่มีค่าไปบวกกับตัวไหนก็จะได้ตัวนั้นนะคะ มาดูแผ่นสุดท้ายค่ะ อันนี้เขามีตัวอย่างมาให้หนูดูเลยนะคะ จากตัวอย่างนะ8บวก2เท่ากับ10แล้วหนูก็เอามา เขียนเป็น ส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ หนูก็เอา10นะคำตอบคือ10มาใส่ในส่วนรวม ส่วนย่อยก็คือ8กับ2นั่นเองเนาะไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ของเราง่ายๆอีกแล้วนะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะ3แผ่นอันนี้นะคะ แล้วก็ ตั้งใจฟังคุณครู แบบนี้ทุกๆคลิปเลยนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้และเข้าใจเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ